สวัสดีค่ะ จันทิมา Travel Channel นะคะเรามาดู วิธีการทำหมึกกระดองกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้พี่ออนกำลังทำหมึกกระดองอยู่นะคะ นี่อันนี้คือกระดองหมึกค่ะ กระดองหมึก เห็นไหมคะ อันนี้เราพี่ออนเอาออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เอากระดองหมึก
ขี้หมึก
แล้วก็ขี้อะไรออกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้หมึกกระดองก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขาวจั๊วะเลยค่ะ พอดีอันนี้ออนทัวร์เขาจะให้ทำนึ่งมะนาวอะค่ะ พอดีเดี๋ยวจันทิมาจะจัดการ นึ่งมะนาวให้อันเน่ ทานซะวันนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหัวหมึกแล้วก็ปีกหมึกกระดองค่ะพี่ออนยกหน่อยให้ดูชูให้ดู อ่า อันนี้เป็นปีกหมึกนะคะ เนี่ยเห็นไหม พี่ออนทำเก่งอ่ะพี่ออนยกหัวให้ดูหน่อยค่ะ อ่า เห็นไหม อ่า อันนี้เป็นหัวนะคะ เนี่ย เห็นไหมเป็นหัวหมึกกระดองค่ะ อ่า เห็นเปล่า เห็นไหมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ตัวประมาณกี่โลนะคะเมื่อกี้
สอง
ถึงเหรอพี่ออน
เขาว่าสองโลเนาะแค่โลเดียวนี่แหละ
โอ้ โอ้ก็ประมาณสักโลกว่าๆน่าจะได้อยู่ค่ะ
เอาขี้เอาเกอร์
แล้วก็
ครึ่งโล
วันนี้อันเน่ไป ไปยิงปลามาด้วยค่ะ ได้ปลาสากตัวใหญ่ตัวหนึ่งสองโลกว่าค่ะอ้าวพี่ออนยกให้ดูหน่อยว่าตัวใหญ่ขนาดไหน อันนี้ขอดเกล็ดยังคะ
ยัง
โอ้โห เห็นไหมคะเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจันทิมาจะแล่ จะแล่เอาเนื้อกับกระดูกแยกกันเลย แล้วเอาหัวมาต้มยำกับกระดูกแล้วก็เนื้อเดี๋ยวจะทอดให้อันเน่ออนทัวร์ทานนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราเตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้ววันนี้ที่อันเน่ไปนะ ก็ได้ปลาเล็กปลาน้อยมาด้วย อันนี้เขาเรียกปลาอะไรคะพี่ออน อันนี้ปลาเก๋าลูกปลาเก๋า และอันนี้อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาเก๋าอันนี้ปลาละกำ
ปลาละกำโอ้โห อร่อยไหมเนื้อเหมือนปลากระพงไหม
เหมือนอันนี้มันจะ
อืมโอเค
นั่น
อันนี้เดี๋ยวจันทิมาจะทอด ให้อันเน่ออนทัวร์
ส่วนมากเขาจะมาต้มยำ
ทาน นะคะ แล้วก็หมึกกระดองก็จะทำนึ่งมะนาว ตอนนี้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เตรียมเครื่อง ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจันทิมาจะทำนะคะ โอเค อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมา ทราเวลค่ะ เราเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ